คา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เข้ามาอีกหนึ่งคัน Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL ตัว Minor Change แล้วปี สองพันสิบเก้า โดดเด่นมากเลยครับ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light กระจังหน้าสวยพรีเมียมมาก ๆ นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วย มาดูด้านข้างเพิ่มเติมกันได้เลยครับ คันนี้สวยมาก ๆ มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว two-tone จากโรงงานเลยนะครับ ออปชั่นจัดเต็ม กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลย เข้าออกด้วยปุ่ม Push Start Keyless เลยนะครับ ภายในสีดำ สวยเบาะหนังปรับอิสระ แปด ทิศทางพร้อมระบบดันหลังด้วย มาพร้อมกับหน้าจอ display ห้า นิ้ว พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction มีระบบ Cruise Control ช่วยขับมาเรียบร้อยนะครับ หลังคาซันรูฟสวย คันนี้มาพร้อมกับเครื่องเสียง Bose Premium ให้ความรู้สึกแน่น ๆ เลยนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังกว้างขวางนั่งสบาย มีที่วางแขนให้ด้วยนะครับ คันนี้ ในส่วนของตอนหลังนะครับ ดีไซน์ข้างหลังสวยมากครับ ไฟท้ายตัวนี้เนี่ยพรีเมียมมาก ๆ นะครับ มาพร้อมกับโครเมียมยาวตลอดทั้งคัน มีกล้องส่องหลังให้ด้วย ปลายท่อคู่สปอร์ตมาก ๆ นะครับ หรูแถมยังพรีเมียมดุดันนะครับ คันนี้ Nissan Teana สองจุดศูนย์ XL ตัว Minor Change แล้วราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนต่อเดือนประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง โทรหากระต๊อบได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก เก้า แปด แปด เก้า สอง เก้า เก้า โทรเลยครับ